สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะขอนำเสนอเรื่อง World War Two สงครามโลกครั้งที่สองค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองคือสงครามเบ็ดเสร็จที่เกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าสามเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มประเทศอักษะกับกลุ่มประเทศสัมพันธมิตร เป็นสงครามที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจทั่วโลก รวมถึงเกิดเทคโนโลยีและยุทธวิธีทางทหารใหม่ๆ ที่ส่งผลต่อโลกหลังสงคราม สาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่ง ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซายและสัญญาสันติภาพฉบับอื่นๆ ซึ่งทำภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันและชาติผู้แพ้สงครามถูกบังคับให้ลงนามในสัญญาที่ตนเสียเปรียบ สอง ความล้มเหลวขององค์การสันนิบาตชาติ การทำหน้าที่รักษาสันติภาพไม่ประสบผลสำเร็จ สาม การเติบโตของลัทธิทางทหาร หรือระบบเผด็จการ มีผู้นำหลายประเทศสร้างความเข้มแข็งทางทหาร และสะสมอาวุธร้ายแรงต่างๆ และ สี่ ความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางการเมือง แนวความคิดของผู้นำประเทศที่นิยมลัทธิทางทหาร ได้แก่ฮิตเลอร์ ผู้นำลัทธินาซีของเยอรมนี และเบนิโต มุสโสลินี ผู้นำลัทธิฟาสซิสต์ของอิตาลี ทั้งสองต่อต้านแนวความคิดเสรีนิยม แต่ให้ความสำคัญกับลัทธิชาตินิยม และอำนาจผู้นำมากกว่า ฝ่ายที่สู้รบกันในสงครามโลกครั้งที่สอง แบ่งออกเป็นสองฝ่ายดังนี้ ฝ่ายที่หนึ่ง กลุ่มประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ชาติผู้นำที่สำคัญได้แก่อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต รวมทั้งยังมีประเทศในภูมิภาคต่างๆ เข้าร่วมสมทบด้วยอีกจำนวนมาก ฝ่ายที่สอง กลุ่มประเทศฝ่ายอักษะ ชาติผู้นำที่สำคัญได้แก่ เยอรมนี ญี่ปุ่น และอิตาลี เหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มต้นจากการที่เยอรมนีบุกโจมตีโปแลนด์ในเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งที่เยอรมนีเลือกบุกโปแลนด์ เพราะดินแดนส่วนนี้เคยเป็นของเยอรมันมาก่อน และการสูญเสียให้โปแลนด์หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ต้องการยึดดินแดนคืนมาเพื่อฟื้นฟูอำนาจของประเทศ ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนี ซึ่งต่อมาเยอรมนีและพันธมิตรได้ขยายการรุกรานไปยังประเทศต่างๆในยุโรป เช่น ฝรั่งเศส นอร์เวย์ เดนมาร์ก รวมถึงอิตาลีก็ได้เข้าร่วมในฝ่ายอักษะด้วย ในเอเชีย ญี่ปุ่นได้ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นจึงเข้ายึดประเทศไทยและประเทศใกล้เคียง โดยรัฐบาลไทยภายใต้จอมพลป.พิบูลสงคราม อนุญาตให้ทหารญี่ปุ่นใช้เส้นทางผ่านประเทศไทย เพื่อโจมตีพม่าและมาเลเซีย ทั้งนี้ไทยได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนื่องจากความคาดหวังว่าญี่ปุ่นจะชนะสงคราม ในช่วงสงคราม สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมรบเต็มรูปแบบ หลังถูกโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์โดยประเทศญี่ปุ่น และสงครามได้ขยายตัวเป็นสงครามทั่วโลก มีสมรภูมิสำคัญหลายแห่ง ทั้งในยุโรปและเอเชีย โดยฝ่ายสัมพันธมิตรต่อสู้จนชนะเยอรมนีในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และชนะญี่ปุ่นในเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สอง ด้านประชากรและเศรษฐกิจ หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง สร้างความสูญเสียให้แก่ผู้คนจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตจากสงครามครั้งนี้ประมาณ สิบห้า ล้านคน สอง สภาพเศรษฐกิจตกต่ำ เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติ เพื่อดำเนินงานแทนองค์การสันนิบาตชาติ ช่วยรักษาสันติภาพของโลก และให้กลุ่มสมาชิกได้ช่วยเหลือกัน ด้านการพัฒนาอาวุธและเทคโนโลยี หนึ่ง การพัฒนาอาวุธใหม่ทางการทหาร เช่น จรวด เครื่องบินขับไล่ที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ต และระเบิดปรมาณู สอง เกิดการกำหนดหลักนิยมทางทหาร เพื่อการใช้อาวุธในสงครามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เทคโนโลยีบางอย่างที่คิดค้นขึ้นเพื่อใช้ในการรบ ต่อมาได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ เช่น พลังงานปรมาณู ที่มีการนำมาใช้ประโยชน์ด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และประโยชน์ทางการแพทย์ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ